ค่ะ
ผมผมซื้อเกียร์ไก่ไทยออนครับ
ฮะ
ผมซื้อเกียร์ไก่ไทยออนที่สอบถามเรื่องค่าปรับอ่ะ
ค่าปรับ
ที่ที่ส่งที่ส่งที่ส่งใน Messenger ให้ผมว่าตำรวจออกบ่ออกไปสั่งแต่ว่า
อ๋อ ค่ะไม่ออกใบสั่งให้ค่ะ
อยู่ที่ไหนสน
อ่าอยู่สอนอโคราชค่ะพี่อยู่ตรงหัวทะเลอะค่ะ
หัวทะเล
ค่ะเขาโดนกันเยอะแล้วค่ะพี่
เป็นยังไงเรื่องราว
เอ่อมีแบบยังไงล่ะคือพวกหนูขี่รถไปเอ่อพวกหนูก็ผิดแหละค่ะเพราะว่ารถสภาพดัดแปลงแต่ว่าแบบมาเรียกเอาเงินจนหมดกระเป๋าอ่ะพี่แล้วก็แบบ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางวันค่ะ
เอ่อเหตุเกิดนานหรือยังครับ
ยังค่ะยังไม่นานเลยค่ะพี่
เอ่อเอาเริ่มเรื่องมันเป็นยังไง
คือพวกหนูขี่รถจะไปทำงานอะค่ะพี่แต่พวกหนูขี่รถปกติ
ครับ
แล้วทีนี้แบบคือเขาขี่รถมาแล้วเขาตะโกนเรียกพวกหนูก็จอดเขาก็บอกว่าพวกมึงจะไปไหน หนูก็เลยบอกว่าพวกหนูจะไปทำงานค่ะมึงจะ
เขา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 เรียกยังไงนะเขาเรียกว่ายังไงนะครับ
ขี่รถหนี เอ่อมึงจะไปไหนค่ะ
อ๋อมึงจะไปไหนด้วยเหรอ ภาษาโคราชหรือเปล่าภาษาโคราชหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยเรียกมึงเลยนะ
ค่ะ
เขาแก่หรือยังตำรวจนะ
เอ่อยังไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
อ่าอ่า แล้วยังไงต่อที่นี้
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่ามึงจะมึงจะหนีทำไมหนูก็เลยบอกว่าพี่บอกให้หนูจอดหนูก็จอดหนูไม่ได้หนีนี่
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ให้พวกหนูเอารถไปจอดค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ให้หาเงินหนูบอกว่าพี่ออกใบสั่งให้หนูเลยค่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกหนูมาจ่ายเงินเดือนหนูออกวันนั้น
ครับ
เขาบอกว่า ไม่ได้
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ้าวพี่ทำไมไม่ได้ล่ะ
อืม
พวกหนูก็ต้องไปทำงาน
ครับ
เอ่อแล้วทีนี้เขาก็ให้พวกหนูหาเงินสามหมื่นนะคะพี่
ฮะ
หาเงินสามหมื่นนะคะพี่
หนูขับรถอะไร
เอ็มค่ะพี่
ขับมอไซค์
ค่ะ
ขับมอไซค์ให้หาเงินสามเอาสามหมื่นก็ซื้อรถมอไซค์คันใหม่แล้ว
ก็นั่นแหละค่ะพี่เขาบอกว่าพวกหนูอ่ะเอ่อรถเป็นเหมือนเหมือนรถโจรอะค่ะพี่แต่ว่าชื่อเป็นชื่อแม่แฟนหนู
รถเหมือนรถอะไรนะ
เอ่อรถแบบรถเอ็มอะพี่สภาพดัดแปลงแต่งอะพี่
รถเอ็มผมไม่เข้าใจหรอก
แต่ไม่ได้ท่อดังค่ะ
เออไม่เข้าใจหรอกเอาเอาเป็นว่าเขาเขาเรียกว่ารถอะไรนะรถเอ็ม
ค่ะ เอ็ม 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 อะไรนะ เอ็ม เอส เอ็กอะค่ะพี่
เออไม่รู้จักหรอกเอาไม่หนูอธิบายไปแล้วกัน เออแล้วยังไงที่นี่เขาให้หาตังมาเท่าไหร่นะ
ค่ะ สามหมื่นค่ะพี่
เอา เป็นค่าอะไรสามหมื่นครับ
ค่าปรับรถเนี่ยค่ะพี่
ข้อหา
ข้อหาแบบไอ้ขี่รถสภาพดัดแปลงค่ะพี่
อ่าขี่รถสภาพดัดแปลงแล้วหนูทำยังไง
อ่าหนูก็บอกว่าไม่มีหรอกค่ะพี่เขาเลยบอกว่าให้หนูไปหายืมทางบ้านนะคะ
ครับ
เขาก็ลดให้เหลือหมื่นนึง
ครับ
หมื่นนึงทีนี้หนูก็บอกว่าโอ๊ยพี่หายืมใครไม่ได้หรอกทุกวันนี้หนูต้องพึ่งตัวเอง
ครับ
ทีนี้ก็ลดเหลือสามพันค่ะพี่
ครับ
สามพันปุ๊บเขาบอกว่าอะไรนะเธอเขาบอกว่าไม่งั้นจะไป เจอกันที่ศาล
อืมอืม
สอนอแล้วไปเจอกันที่ศาลถ้าไม่จ่ายค่าปรับ
อืมสนอะไรอ่ะสภอะไรอ่ะ
สภ สภเมืองโคราช ค่ะ
สภเมืองโคราชอ่าจำรูปพรรณสันฐานของตำรวจคนนี้ได้ไหม
ค่ะ อ่าจำได้ค่ะพี่
อ่าเขาชื่ออะไรครับ
อ่าหนูไม่ได้ดูชื่อค่ะพี่แต่จำหน้าได้ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ พี่ไม่ถึงสาม น่าจะช่วงยี่สิบสามสิบเนี่ยค่ะพี่
ประมาณยังเด็กอยู่
ค่ะ
กี่คนเขามากี่คน
แล้วก็มีอีกคนนึง สองค่ะอีกคนนึงประมาณสามสิบสี่สิบค่ะพี่
อายุยังไม่เยอะ
ค่ะ
แต่จำหน้าได้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้ได้เก็บหลักฐานอะไรไว้ไหม
อ่าเขาไม่ให้หนูถ่ายไม่ให้อะไรเลยค่ะเขาบอกเขาแบบยังไงล่ะ เขาคือแบบเขาให้หนูออกมานั่งข้างนอกแล้วเขาให้เอาโทรศัพท์วางไว้อะค่ะ
อ่าหมายถึงว่าเขาเก็บเอ่อเขาเขาพาหนูไปคุยอยู่ที่ไหน
อยู่ในตู้ค่ะพี่
ตู้ไหนครับ
มันเป็นตู้ป้อมตำรวจอะค่ะพี่
ตู้ป้อมตำรวจที่หัวทะเลนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออยู่ในตู้มีกี่คน
มีสองคนค่ะพี่
คุยกันสองคนเลยใช่ไหม
เขาคุยกันสองคนค่ะพี่แล้วเขาแบบเรียกแฟนหนูเข้าไปแล้วหนูก็เดินตามเข้าไปค่ะ
อ่าใครเป็นคนเจรจาจ่ายเงินหนูหรือว่าแฟนหนู
อ่าหนูเป็นคน หนูเป็นคนจ่ายเงินค่ะแต่แฟนหนูเข้าเป็นคนเข้าไปคุยค่ะพี่
เป็นคนเจรจา อ่ะขอคุยกับแฟนหนูหน่อยได้ไหม
ค่ะ เขาขอคุยด้วย
โหลครับ
ครับหนูหนูขอคุยหน่อยอ่าเขาเขาตอนแรกเขาเรียกเท่าไหร่ครับ
เขาเรียกตอนแรกเขาเรียกสามหมื่นนะป๋า
สามหมื่นมันค่าอะไรอะสามหมื่นนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับคือรถมันไม่มีอะไรเลยครับพรบมันก็ขาดเกินแล้วป้ายทะเบียนผมมันหักด้วยรถ
อ่าอ่า
ลูกมาให้
รถมันดัดแปลงด้วยครับแบบเนี้ย
เออ โอ้แม่งเรียกมาสามหมื่นเลยนะมันมันกะเอาไปผ่อนบ้านเลยนะงวดเนี้ย
คือเขาบอกสภาพ อ๋อ แล้วทีนี้ก็รถเหลืออยู่หมื่นนึงให้ผมไปหายืมมาครับแล้วทีนี้ผมช่วงผมตกงานด้วยไง
ครับ
ผมก็บอกกันไปหายืมใครไม่ได้หรอก
ครับ
แค่ลำพังจะกินก็ยังไม่มีเลยครับอ่ะช่วยช่วยผมหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เขาจะเอารถไป
ฮะ
เขาเขาจะเอารถเขาแล้วที่เขาจะเอารถไปโรงพักเลยอะครับ
ครับ
ให้ไปคุยกันที่ไอ้นั่นน่ะไม่งั้นก็เสียค่าปรับอะไรเงี้ยผมเลยบอกออกใบสั่งให้ก่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะผมไม่มีตังค์จ่ายแล้วครับ
ครับ
ถ้าตังค์ผมมีเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าตังค์ผมออกเดี๋ยวผมจีเอาไปไปเอาลูกออกเนาะครับประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ได้จ่ายอยู่ตรงนั้นเลยวะแล้วก็ออกมาเลยครับ
จ่ายเท่าไหร่นะ
สามพันครับ
สามพันไป
ครับ
จ่ายเงินสด
ครับ
รูปพรรณสันฐานของตำรวจสองคนนี้จำได้ไหม
ไม่เน่มันเขาซับไปซับมาเลยครับมันจำนาไม่ได้ครับ
อันไหนบอกแฟนจำได้อยู่ไง
แฟนผมมาจำได้ครับแต่ผมมาจำไม่ได้ครับ
<laughs> มันมันซักจนคาเลยเหรอ
ลูก ครับ อะไรจ่ายไปก็จบๆอะครับเลยครับอะไรแบบเนี้ยครับ
เออเดี๋ยวนะ
แต่คนโดนหลายนะครับ
ฮะ
เขาบอกแบบผมเนี่ยเขาบอกว่าคนตรงเนี่ยโดนหลายคนอยู่ครับ
โดนหลายคน
ครับ ยังไงลูกบอลกระโดนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
เป็นเป็น มันไม่มีด่านนะครับมันขับได้อยู่เหรอครับ
มันไม่มีด่านหรอกมันหากินอย่างนี้เดี๋ยวนะมันมันขับรถอะไรมาจำรถมันได้ไหม
มอไซค์ มันเหมือนกันนี่ครับ
คือคืออย่างนี้อย่างนี้ที่หลังอ่ะเอาเอาไม่เป็นไรที่หลังอ่ะ หนูเอ่อหนูดูรถดูทะเบียนรถถ้ามันเป็นป้าย ป้ายของป้ายแดงอ่ะป้ายแดงของเขาเรียกว่าป้ายสีสีม่วงของไอ้สีสีเลือดหมูของตำรวจอ่ะมันก็จะมีตัวเลขทะเบียนอยู่มันไม่ให้ถ่ายรูปแต่เดินออกมาดูทะเบียนรถมอไซค์มันไว้
ครับ
อายุมันประมาณเท่าไหร่อ่ะอายุมันอ่ะ
อ๋อ สามสิบขึ้นได้ครับผม
ยังไม่แก่
ก็โอ้คนนี้คนหนึงแก่อยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่อีกคนหนึ่งประมาณอีกเท่าไหร่คนหนึ่งอ่ะ
อายุได้อยู่ครับ สามสิบสี่สิบประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนั้น
ครับ
และไอไอตัวสี่สิบหรือตัวสามสิบเป็นคนรับเงิน
เอ่อคน เขาบอกแหว่างก็โตแล้วก็เดินออกมาเลยครับ
อ๋อให้วางกับโต๊ะเดินออกมาเลยมันยังมีมันยังมีมารยาทยังกลัวอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
เออ เอาเดี๋ยวขอคุยกับแฟนต่อหน่อยครับ
ครับครับ
ค่ะ
หนูจำได้เนาะว่ามันมันหน้าตารูปประพันธ์สันฐานมันเป็นยังไงจำได้อยู่เนาะ
จำได้ค่ะ
จำได้อ่าเพราะว่าถ้า มันไปปฏิบัติหน้าที่อยู่เขตนั้นมันมันมันต้องประจำอยู่ที่ป้อมตรงนั้นแหละผมเข้าใจว่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะตาม มีอะไรโทรมาหาผมเบอร์นี้นะ
มันมีเคส อ่ามีเคสอีกเคสหนึ่งอะค่ะพี่ขอรบกวนหน่อยได้ไหมคะ
เป็น ได้ได้ครับเชิญเลยเชิญเลยเป็นไง
อ่าพอดีว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งอะค่ะอ่ะเขาไปอย่างนี้แหละค่ะไปเหมือนหนูแหละแต่เขาไม่มีใบขับขี่เฉยๆอะค่ะพี่
ครับ
ที่หนูแคปไปให้พี่ดูอะค่ะ
อ่า
เขาแบบเขาเอาหมดกระเป๋าเหมือนกันค่ะพี่
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ คือเขาไม่ระบุตัวตนแต่แบบหนูรู้ว่าใครค่ะพี่แต่หนูไม่รู้จักเฟซ
ไม่ไม่เอ่อหมายถึงอะไรหนูไม่รู้จักใครคืออะไร
อ่าหนูไม่หนูแบบไม่รู้จักเฟซเขาค่ะ แต่หนูจำหน้าเขาได้คนนั้นนะคะ
ผู้เสียหายหรือว่าตำรวจ
ผู้เสียหายค่ะ
อ๋อก็ก็แสดงว่าเอ่อเอ่อไล่เลี่ยกันกับหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูโดนไปวันหนึ่งแล้วเขาก็โดนไปวันถัดไปค่ะ
อ๋อแม่ลูกไม่สุไม่ไม่มีใบขับขี่เฉย
ค่ะ
ไอ้ที่หัวทะเลนี่นะ
ใช่ค่ะ
ป้อมนี่นะ ถ้าหนูผ่านมีโอกาสผ่านมาตรงนั้นน่ะถ้าหนูจำรูปพรรณสันฐานมันได้หนูช่วยจด ทะเบียนรถโมไซค์ของมันที่มันใช้ขับขี่ให้หน่อยนะ
โอเคค่ะ
ตามได้ตามได้ตามได้ไม่ยาก นะขอให้จำรูปพรรณสันฐานไว้ด้วยเป็นเป็นหลักแล้วกันหรือแอบถ่ายมันก็ได้แอบถ่ายรถมันก็ได้
โอเคค่ะ
แอบแอบถ่ายรถมันก็ได้วิ่งผ่านก็แอบถ่ายรถมันนะเป็นภาพนิ่งก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าส่งมาให้ด้วยมีอะไรโทรหาผมเบอร์นี้นะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆด้วยจ้ะ
ขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับ ลืมบอกไปว่าเสียออกอากาศขึ้นนี่สภ.เมือง นครราชสีมาครับ